เราเอามือดึงครับเอาดึงน้อเดียวตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวค่ะตัวเดียวค่ะเฮ้ยเชือกเชือกสีขาวเราอะนี่นไอ้นี่มามามาละลงมาพี่บุญมาเต็มเลยพี่บุญอะไรนะถึงไม่ถึงระวังนะระวังนะดึงดึ้งไปไว้นู่นได้ไหมทิ้งไปไว้นู่นได้ไหมทางนู้นละมาใช่ดึงไปที่ต่ำดึงไปทุก็ได้ครับถ้าดึงได้ ไม่ไปทางไปที่ข้าวบา้านพี่จังหวัดพิพิธภัณฑ์ไหลหน้าเลยไหลหน้าฟังตรงตัวไปเรื่อยๆยิงยิงนังเรื่อนี่โซนทีงไปไงโซนสี่โซ่สี่โซนสีม่ยิงไม่ถึงพี่เอาขึ้นมาข้างบนเก่ง เขาเขาแจกมินาจิ้งจิ้งจอกแบบแบบแบกนู้นสาพานี่อะไรนะตรงไหนสะพานเราไปไว้ได้ใช่ไหมเป็นสะพานเหรอทัหมดเลยเนี่ยแจกเป็นจรงจิ้งจอก mình thả đâu, đưa cho anh, không, lăn keo, lăn không lăn keo hoa, lăn keo hoa hả? lăn keo, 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 ไปทั้งังตงไตงหแล้วเาเอ้าไปปเราจะไปตรงไหนอลองไปตรงไหนพี่บัเนี่ยตรงไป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 คนเลยงตรไคนะครับตรงไปคนตรงไหนเป็นสะพานสพานสนสะพานตรงไปเลยสะพานตรงไปเลย่าาคนรีบเคนตรงไหนเป็นสะพานตรงหกสานไ่่ แป้นหนึ่งแป้นหนึ่งค่ะถ้าไหวไปเลยขาถ่ายูปน้องหน่อยเอาเอาประคองไปเลยพี่

バラタペレもら、あ、<imitation> <imitation>